สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับปุ้ยอีกแล้วค่ะกับ Ford A New Journey นะคะ เปิดประสบการณ์ใหม่ไปกับรถยนต์ Ford ของท่านค่ะ แล้ววันนี้นะคะพิเศษสุดๆเลยค่ะปุ้ยพามาชมนะคะ การตกแต่งรถนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่นยอดนิยมของ Ford เลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น Ford DBL นะคะ XLT ค่ะ 4 ประตูค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 889,000 บาทค่ะ และก็วันนี้นะคะเราตกแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะพามาชมเลยค่ะ เริ่มจากตัวด้านหน้าเลยนะคะ ที่เห็นนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวชุดกระจังหน้าทรง F150 SPIDER นะคะ มาพร้อมกับตัวอักษรฟอนต์ด้านหน้านะคะคำว่า Ford ตัวนี้จะเป็นสีแดงตัดสีดำนะคะ พร้อมกับไฟ LED 3 ดวงค่ะ และด้านบนนะคะสกู๊ปตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นสกู๊ปทรงฟิสนะคะ ตัวนี้ก็จะมี ลักษณะเด่นนะคะ ก็คือจะเป็นเจ้าตัวแรดตัวนี้นะคะ สีแดงแบบนี้ค่ะ ซึ่งเราก็จะทำสีเป็นครีบแบบนี้นะคะ ตัดสีดำด้านให้ค่ะ เพื่อให้เข้ากับชุดครอบของรถคันนี้นะคะ ที่จะมีประกอบด้วยข้อไฟนะคะ ตัวนี้ที่เป็น ตัวข้อไฟสีดำด้านค่ะ แล้วก็จะมีไฟตัว C นะคะ แบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเราจะใส่เป็นไฟ MUSTANG ให้ลูกค้าด้วยค่ะ เดี๋ยวลูกเล่นของตัวไฟ MUSTANG เนี่ยนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะใส่เป็นคลิปให้อีกทีนึงนะคะ ว่าการทำงานของมันเนี่ยทำงานยังไงค่ะ เดี๋ยวมาดูต่อที่ด้านข้างกันเลยนะคะ ด้านข้างตัวนี้ค่ะ ก็จะมาพร้อมกับชุดคิ้วล้อนะคะ 6 นิ้วค่ะ ตัวนี้จะเป็นชุดคิ้วล้อที่ติดมากับชุด F Spider 150 นะคะ ก็คือจะได้เป็นคิ้วล้อตัวนี้เลยค่ะ แล้วก็ตัวแม็กตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นแม็ก Oasis นะคะ Offset ก็จะเป็น 265/65 นะคะ R18 ค่ะ ก็คือตัวนี้เป็นแม็ก 18 นิ้วค่ะ จะเป็นสีดำนะคะ ขอบสีแดงแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับเจ้าตัวน็อต ตัวนี้จะเป็นทั้งหมด 8 รูนะคะ แบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับยาง AT นะคะ Hankook ค่ะ Dynapro ค่ะ ตัวนี้ความพิเศษของเจ้ายาง Hankook เนี่ยคือการเก็บเสียงและการรีดน้ำนะคะทำงานได้อย่างดีทีเดียว มาที่ด้านข้างค่ะ เราก็จะใส่ตัวครอบแก้ม แล้วก็ครอบกระจกมองข้างตัวนี้นะคะ จะเป็นสีดำด้านหมดเลย รวมทั้งตัว เบ้ามือจับแล้วก็ครอบมือเปิดตัวนี้ค่ะ เพื่อให้เข้ากันกับตัวรถนะคะ และพิเศษตัวนี้เลยค่ะ มาที่สติกเกอร์ตัวนี้ค่ะ เป็น Ford Ranger Club Thailand แล้วก็ Jagger นะคะ ตัวนี้จะเป็นชื่อของลูกค้าเองนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเนี่ยออกแบบมาให้เองค่ะ ซึ่งลูกค้าที่สนใจนะคะ อยากจะติดสติกเกอร์เป็นชื่อของตัวเอง หรือว่าเป็นครอบครัวเป็นบริษัทแจ้งปุ้ยได้เลยค่ะ ตัวในตัวของสติกเกอร์ตัวนี้นะคะ เรามีให้เลือกทั้งหมด 50 ลายเลยทีเดียวค่ะ มาที่ด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะมีตัว เป็น sport bar ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น sport bar Hamer ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ เจ้าตัวนี้จะเป็นแบบทรงตะข่ายนะคะ มาพร้อมกับสปอตไลท์ตัวนี้ 3 ดวงเลยนะคะ ตัวนี้ทำงานในกรณีที่เราเปิดไฟผ่าหมากค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะก็จะเปิดส่องสปอตไลท์ให้ค่ะ ด้านท้ายนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะก็จะมีครอบไฟนะคะ พร้อมกับไฟตัว C ค่ะ ตัวนี้จะเป็นไฟตัว C นะคะ ข้างในจะเป็นโคมดำแล้วก็ด้านหน้านะคะ จะเป็นด้านหน้าขาวแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังค่ะ เราก็จะใส่เป็น ครอบนะคะ ตัวเบ้ามือเปิดด้านหลังนะคะ ป้องกันรอยขีดข่วนเวลาที่ลูกค้าเปิดปิดนะคะ เวลาที่เปิดเก็บของหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะก็จะเป็นข้อฝาท้ายฟอร์ดค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวนูนขึ้นมานะคะ ในกรณีที่เราติดข้อฝาท้ายฟอร์ดตัวนี้ค่ะ เราจะต้องลอกสติกเกอร์คำว่า Ranger ออกด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราติดตัวนี้ไปอะค่ะ ถ้ายังไม่ลอกสติกเกอร์ออกนะคะ ด้านล่างเนี่ยค่ะก็จะเป็นอักษรแล้วมันก็จะไม่เต็มตัว อันนี้ต้องเรียนแจ้งลูกค้าก่อนนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากได้ฝาครอบตัวนี้ค่ะ และฟอนต์สีตัวอักษรตัวนี้สามารถทำตัดกับสีรถของลูกค้าได้เลยนะคะ ในตัวนี้ก็เราก็ทำเป็นสีดำแดงค่ะ กันชนท้ายตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นกันชนของ Hamer ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะคะ เวลาที่เรากดไฟเลี้ยวนะคะ เจ้าตัวไฟท้ายตัวนี้จะกระพริบตามไฟเลี้ยวด้านหลัง มาพร้อมกับห่วงสีแดงแบบนี้ค่ะสองข้างเลย และตัวนี้นะคะเรายังสามารถใส่ที่ลากจูงเรือได้ด้วยนะคะ ใส่สลักตัวเรือตัวนี้ได้เลยนะคะ ด้านล่างค่ะ ด้านหลังที่เห็นนี่นะคะ ก็จะเป็นอุปกรณ์เดิมของลูกค้านะคะ ในชุดกันชนหน้า ไฟท้าย กันชนท้าย ทุกอย่างที่เราเปลี่ยนให้ลูกค้านะคะ เราจะทำการคืนของเดิมให้กับลูกค้าทั้งหมดเลยค่ะ เราจะไม่ได้ทำการ turn นะคะ ยกเว้นแต่ว่าถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ ที่ไม่ต้องการประสงค์ที่จะเก็บของเดิมไว้นะคะ ก็ทำการ turn คืนกลับมาได้ค่ะ แต่เบื้องต้นเนี่ยเราจะคืนของเดิมให้ก่อนทั้งหมดเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันที่ด้านหน้านะคะ ภายในเราทำอะไรกันบ้างนะคะ ภายในตัวนี้ค่ะอย่างที่ลูกค้าเห็นเลยอันดับแรกนะคะ ตัวกุญแจนี่ที่มีกุญแจห้อยๆ2อันนะคะ เล็กๆเนี่ย ตัวนี้ก็คือจะเป็นกุญแจล็อกยางอะไหล่ค่ะ เพราะเนื่องจากยางอะไหล่ของ Ford Ranger เนี่ยมันมีอัตราการหายบ่อยมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการใส่ล็อกยางอะไหล่เนี่ยเป็นการปกป้องล้อรถของคุณนะคะ แล้วก็ในตัวนี้นะคะเราก็จะทำการเปลี่ยนเบาะหนังให้ลูกค้าค่ะ เพราะว่าเบาะเดิมเนี่ยนะคะ จะเป็นเบาะผ้า ตัวนี้เราเปลี่ยนเบาะหนังพร้อมกับตัดด้ายแดงนะคะ เพื่อ เพิ่มความเป็นสปอร์ตให้กับตัวรถนะคะ พร้อมกับฝา ด้านข้างด้วยค่ะ ตัว ด้านข้างตัวนี้ก็เป็นเบาะดำด้ายแดง และตัวนี้ค่ะ จอนะคะ ตัวนี้เป็นจอทัชสกรีนนะคะ 9 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับกล้องหน้ารถ กล้องบันทึกหน้ารถ แล้วก็กล้องถอยหลังค่ะ เดี๋ยวเราไปดูการทำงานของเจ้าไฟด้านหน้านะคะ ที่เป็นไฟ MUSTANG ค่ะ ว่าตัวนี้นะคะจะทำงานยังไงค่ะกรณีกดไฟผ่าหมากนะคะ เจ้าครีบฉลามแล้วก็ไฟ LED ตัวนี้นะคะ จะกระพริบตามค่ะ หรือถ้าลูกค้าตบไฟเลี้ยวซ้ายขวานะคะ เจ้าตัวไฟ LED ตัวนี้จะวิ่งตามเลยค่ะ แล้วก็ดูสังเกตนะคะ วงแหวนตัวนี้ก็จะเป็นไฟ LED ด้วยค่ะ เพิ่มความส่องสว่างจากตัวเดิมมากขึ้นเลยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะปุ้ยก็พามารู้จักเจ้า Ford Ranger คันนี้แล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวนะคะเราพรุ่งนี้เช้านะคะ ประมาณเวลาประมาณตี 5นะคะ รถคันนี้เนี่ยจะเดินทางไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ เพื่อทำการส่งมอบรถให้กับลูกค้านะคะ บรรยากาศการส่งมอบจะเป็นยังไงเดี๋ยวปุ้ยจะทำคลิปของลูกค้าเนี่ยค่ะ ประสบการณ์การซื้อรถนะคะ ลูกค้าเนี่ยซื้อคันนี้เป็นคันที่ 2 แล้วค่ะ หลังจากที่เจ้า Ford Ranger คันแรกเมื่อปี 2017 นะคะ ประทับใจในการใช้งานมากก็เลยซื้อเพิ่มอีก 1 คันค่ะ แล้วเดี๋ยวบรรยากาศในการส่งมอบระหว่างทางจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอกันที่สุราษฎร์ธานีเลยค่ะ วันนี้ปุ้ยไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจรายละเอียดโปรโมชั่นรถยนต์ดีๆ แบบนี้นะคะ โทรหาปุ้ยได้เลยนะคะ ตามเบอร์ข้างล่างนี้นะคะ และถ้าชอบวิดีโอนี้นะคะ รบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ปุ้ยด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ